สวัสดีนักลงทุนนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับ อย่าลืมบริการ Signal ทองคำสกุลเงินเรามีการไลฟ์สด สาม รอบต่อ หนึ่ง วันใน Facebook Group และในส่วนของตัวกลุ่ม ไลน์ แล้วก็ให้มีสอบถามตลอดทั้งวันนะครับ ท่านใดเทรดสั้นเทรดยาวสามารถที่จะแอดไลน์มาคุยได้เลย หากว่าใครเทรดแล้วเจอปัญหาแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาคุยกับกระผมได้เลยนะครับ Things Market ฝากประชาสัมพันธ์งานสัมมนาดีๆนะครับวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์ในหัวข้อหาจุดเข้าออกออเดอร์ง่ายๆด้วยระบบ Laniger System และในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จังหวัดนครราชสีมาในหัวข้อสร้างรายได้จากตลาดการเงินครับผม สถานการณ์ในช่วงเช้านี้นะครับนักลงทุนครับเรามาดูกันสักนิดหนึ่งตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ยังคงมีกำลังอยู่ที่บริเวณหน้าของตารางนะครับเพราะได้รับแรงหนุนจากตัวของปัจจัยตลาดและการคอมเมนต์ของคุณโรเบิร์ตไลท์ไทเซอร์ซึ่งมีการคอมเมนต์ล่าสุดนะครับกล่าวถึงการเจรจาการค้าระยะที่หนึ่งกับทางประเทศจีนว่าพวกเรากำลังไปกันได้สวยเลยล่ะแสดงให้เห็นถึงนะครับว่ายังคงมีความคืบหน้าแม้จะยังไม่มีการรายงานระบุนะครับถึงในเรื่องของตัวข้อมูลแตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับนักลงทุนครับกับการคอมเมนต์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงของวันที่ผ่านมานะครับซึ่งมีการระบุว่าผมไม่ได้อยากคุยกับประเทศจีนเท่าไหร่นะ อีกหนึ่งปัจจัยที่หนุนให้กับสกุลเงินนิวซีแลนด์นะครับจากการคอมเมนต์ของธนาคารกลางนิวซีแลนด์ว่าเราพร้อมที่จะขยายในส่วนของตัวบัญชีงบดุลเพื่อที่จะ support เศรษฐกิจตัวนี้ก็ต่างสร้างแรงหนุนให้กับนิวซีแลนด์นะครับปรับตัวแข็งค่าสู่ที่หน้าของตารางสกุลเงินปอนด์ยังไม่มีข่าวใหม่เกี่ยวกับ Brexit แจ้งเข้ามานะครับแต่ที่แน่นอนก็คือว่ายังไม่มีข่าวลบตัวใหม่แจ้งเข้ามาครับมองในเรื่องของตัวเทคนิคเผินๆอาจจะเป็นการที่ว่านิวซีแลนด์ออสเตรเลีย จี บี พี อี ยู อาร์ เนี่ยอาจจะเป็นการ เทขายทำกำไรหลังจากที่เมื่อคืนนะครับโดนเทขายอย่างหนักลงมานะครับนักลงทุน ยู เอส ดอลลาร์อย่างค่อนข้างทรงตัวนะครับสกุลเงินแคนาดายังไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่ในช่วงเช้าวันนี้เพราะว่าได้รับแรงลบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับหลังจากมีการรายงานผลการประชุมของ โอเปก และชาติพันธมิตรที่มีการระบุว่านะครับภาพรวมแล้วระยะของ ปริมาณความต้องการการใช้น้ำมันเนี่ยดูเหมือนว่าจะช้ากว่าที่เราคาดหวังกันเอาไว้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยลบให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันเหมือนกันในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับตลาดหุ้น Wall Street หลังจากที่ได้เข้าสู่แดนบวกไปนะครับในช่วงของการเปิดตลาดก็พลิกกลับเข้ามาสู่แดนลบนะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวติดลบไปที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดลบ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกัน NASDAQ ปรับตัวติดลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของคืนที่ผ่านมาครับหลักๆแล้วนะครับตลาดติดลบนะครับนักลงทุนครับหลังจากที่เฟดเนี่ยมีการเปิดเผยผลรายงานการประชุมนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคมโดยส่วนใหญ่กรรมการของเฟดมองว่าแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับยังคงเผชิญกับความไม่แน่นอนสูงมากและก็คาดว่าทิศทางเศรษฐกิจในวันข้างหน้านะครับจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งขึ้นอยู่กับว่าการกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งนั้นจะสามารถทำได้เป็นวงกว้างและมีเสถียรภาพเพียงใดในส่วนของตลาดเนี่ยขานรับเชิงลบนะครับนักลงทุนเพราะว่าส่วนใหญ่คาดหวังว่าเฟดจะออกมาพูดถึงในเรื่องของตัว วาย ซี ซี Yield Curve Control หรือเปล่า หรือที่เรียกกันว่าการเข้าควบคุมอัตราผลตอบแทนนะครับ ตัวนี้เนี่ยทางเฟด ก็ดับฝันนักลงทุนแล้วครับ ไม่ได้มีการพูดถึงแต่อย่างใดเลย พร้อมทั้งมีการระบุว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยต่อไปอีกสักระยะหนึ่งเหมือนกัน ทางเฟดยังไม่ได้มีการกล่าวถึงนะครับว่าจะเข้าช้อนซื้อสินทรัพย์ใดๆเพิ่มเติม แต่ว่าก็จะยังคงมีการซื้ออย่างต่อเนื่องเหมือนกันจนกว่าที่ตลาดจะฟื้นตัวครับผมข่าวดังกล่าวเนี่ยส่งผลให้นักลงทุนนะครับมีมุมมองว่าเฟดนะครับเหมือนจะใช้นโยบายผ่อนคลายนะครับตัวนี้มันเบาบางลงหรือเปล่า มันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนหน้านี้ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเท่าที่ผมได้ไปดูมานะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าตัว balance sheet ของเฟดหรือว่าบัญชีงบดุลนะครับนับตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเลยเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแล้วก็ทรงตัวกันมาตลอดเลยนะครับนักลงทุนครับอยู่ใน range ประมาณหกล้านเก้าแสน ยู เอส ดอลลาร์แบบนี้เนี่ยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะจนถึงสัปดาห์ที่แล้วเลย เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราต้องมาจับตาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวนี้จะมีความคืบหน้าแต่อย่างใด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเหมือนกันครับที่ส่งผลลบให้กับราคาทองคำหากท่านใดถามว่านะครับแล้วภาพรวมทองคำมันจะกลับขึ้นไปได้อีกไหมนะครับคุณบางทีผมติดบายอยู่ที่ด้านบนนะจากหลายๆสำนักนะครับที่ผมลองดูเนี่ยโดยเฉพาะตัวของ Forex Life นะครับเขาก็อธิบายถึงสาเหตุที่ว่าทำไมดอลลาร์ถึงแข็งค่าขึ้นมา แต่เขาก็มีการระบุเหมือนกันนะว่ามันก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปบายทองคำสะสมได้ในระยะยาว ถึงแม้ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยเราอาจจะต้องเผชิญกับแรงเทขายทำกำไรในช่วงของเดือนสิงหาคมครับผมเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วทางสำนักข่าวยังมีการระบุว่าเฟดยังไม่ได้มีการยกเลิกการทำ คิว อี ยังไงก็แล้วแต่เขาก็ต้องมีการซื้อสินทรัพย์แบบนี้ต่อไป อยู่ที่ว่าจะซื้อน้อยหรือว่าซื้อเยอะแค่นั้นเองนะครับนักลงทุนขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ